One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three,
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์บายครูการ์ตูนกันนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องมวลและแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เรามาดูกันเลยว่าแรงโน้มถ่วงของโลกของเราเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลก ก็คือแรงดึงดูดที่มวลของโลกกระทำต่อวัตถุ เพื่อดึงดูดวัสดุนั้นๆน่ะเข้าไปสู่ศูนย์กลางของโลกนั่นเองนะคะ มวลคืออะไร มวลก็คือวัตถุที่มีน้ำหนัก อย่างเช่นตัวเรานะคะ อย่างเช่นตัวเรา ตัวเราก็มีน้ำหนักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีน้ำหนักเหมือนกันหมดนะคะ มีเว้นแต่ว่าจะเบา มากหรือหนักมากนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูตูนมีวิดีโอหนึ่งวิดีโอที่จะให้เด็กๆดูนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลก นักเรียนก็จะได้เห็นว่าที่ไปที่มาทำไมโลกถึงมีแรงโน้มถ่วงได้นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เราเคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องตกลงสู่พื้นโลก ที่เป็นแบบนี้เพราะโลกเรามีแรงโน้มถ่วงนั่นเอง แล้วแรงโน้มถ่วงมันคืออะไรกันล่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกคือ แรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลก โดยจะดึงดูดวัตถุเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก ทำให้วัตถุต่างๆมีน้ำหนัก และตกลงสู่พื้นโลกเสมอ คนเราและวัตถุต่างๆบนโลกจึงสามารถอยู่บนพื้นโลกได้โดยไม่ล่องลอยขึ้นไปในอากาศ แรงโน้มถ่วงของโลกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงดึงดูดของโลก ซึ่งจะเป็นแรงที่โลกดึงดูดดาวเทียม หรือโลกดึงดูดดวงจันทร์ โดยที่วัตถุนั้นไม่ได้สัมผัสกับผิวโลก แรงโน้มถ่วงของโลกจึงจัดเป็นแรงแบบไม่สัมผัส
เซอร์ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ คือผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงลงพื้น นิวตันเกิดความสงสัยและได้ศึกษาจนได้ข้อสรุปว่า วัตถุทุกอย่างจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เหมือนกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกอย่างในโลก
แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์อย่างไร แรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปมา ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นโลก
เราทราบประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงไปแล้ว มาดูข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงกันบ้าง ข้อจำกัดแรก การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกจะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบาก เช่นเดินขึ้นบันได ปั่นจักรยานขึ้นเขาเป็นต้น ข้อจำกัดประการต่อไปคือ เมื่อทำสิ่งของบางอย่างตกลงสู่พื้นจะทำให้ชำรุดเสียหาย ทำให้ไม่สามารถกระโดดให้สูงมากๆได้และทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้
น้องๆว่าเรามีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่นะ เมื่อเรายืนอยู่บนโลกและบนดวงจันทร์ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างมวลและน้ำหนักกันก่อนดีกว่าครับ มวลเป็นสมบัติเฉพาะของวัตถุนั้นๆ และมีค่าเท่ากันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในจักรวาล ยกตัวอย่างเช่น เด็กชายกมีมวล หกสิบ กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนโลก ก็จะมีมวล หกสิบ กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนดวงจันทร์ ส่วนน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน เป็นผลคูณระหว่างมวลและความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง เช่น โลกของเรามีความเร่ง เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แสดงว่าบนโลกเด็กชายกมีน้ำหนักเท่ากับ หกสิบ กิโลกรัม คูณ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบแปด นิวตัน และถ้าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดวงจันทร์ที่มีความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกประมาณ หก เท่า หรือ หนึ่งจุดหก เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก็จะมีน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม คูณ หนึ่งจุดหก เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ เก้าสิบหก นิวตัน เด็กชายกจะมีมวลเท่าเดิมเสมอ ไม่ว่าจะยืนอยู่ณตำแหน่งใดในจักรวาล แต่จะมีน้ำหนักต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์ หรือดวงจันทร์ที่มีความเร่งอันเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงเท่าไหร่นะครับ
ถ้าวัตถุมีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่าน้อย วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อย ถ้าวัตถุมีมวลมากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก วัตถุจึงมีน้ำหนักมาก
เมื่อวัตถุชิ้นเดียวกันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้น แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งลดลง เราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้ โดยใช้เครื่องชั่งสปริง ซึ่งค่าที่อ่านได้จะเท่ากับขนาดของแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ และเป็นน้ำหนักของวัตถุนั่นเอง น้ำหนักของวัตถุจะมีหน่วยเป็นนิวตัน เครื่องชั่งสปริงสำหรับวัดน้ำหนัก จะใช้หลักการยืดของสปริง ซึ่งเป็นผลมาจากการที่โลกดึงดูดวัตถุในแนวดิ่ง ทำให้สปริงยืดออกตามแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุนั้น เครื่องชั่งสปริงแบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน เครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง
มวลของวัตถุมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรารู้จักในเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกกันแล้วนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ เราจะมาดูประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกกันค่ะ ประโยชน์แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ หนึ่งก็คือทำให้เราเนี่ยยืนอยู่บนโลกบนพื้นนี้ได้โดยไม่ลอยไปลอยมาไม่ล่องลอยนั่นเองนะคะ สอง ทำให้วัตถุหรือสิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศนะคะ สาม ทำให้น้ำเนี่ยไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอย่างเช่นน้ำตกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ทำให้ฝนเนี่ยตกลงมาสู่พื้นโลกเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่พืช นอกจากนี้ยังทำให้เกิดแหล่งน้ำต่างๆ เช่นแม่น้ำ ทะเล ทะเลสาบ ลำคลองต่างๆนะคะ นักเรียนคิดตามคุณครูนะคะ ถ้าเกิดว่าโลกของเราไม่มีแรงโน้มถ่วง จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ฝนตกลงมายังพื้นโลกได้ไหม แล้วโลกของเราจะมีน้ำได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อดีของการมีแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะ ห้า ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการเล่นบาสเกตบอล การเตะบอลโค้งเข้าประตู การรดน้ำต้นไม้ ย้อยต่ำๆนะคะ การสอยผลไม้ต่างๆ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วง เราไปสอยผลไม้ไปสอยมะม่วง จะเกิดอะไรขึ้น จะได้มะม่วงไหมคะ ก็ไม่ได้มะม่วงถูกต้องไหมคะ มะม่วงก็จะล่องลอยอยู่ในอากาศ เพราะไม่มีแรงโน้มถ่วงที่จะตกลงสู่พื้นให้กับเรานั่นเองนะคะ ในเมื่อมีข้อดี มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียของแรงโน้มถ่วงนะคะ ข้อเสียของแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย หนึ่งก็คือทำให้คนเราเนี่ยไม่สามารถกระโดดขึ้นที่สูงๆมากๆได้ กระโดดตัวเองเนี่ยกระโดดสูงมากๆไม่ได้ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงเนี่ย จะโนจะดึงดูดเอาน้ำหนักเอามวลของตัวเราลงตกลงสู่พื้นได้ไว ยิ่งหนักยิ่งตกไวนะคะ เราจึงไม่สามารถกระโดดได้สูงสูงได้นั่นเองนะคะ สอง ทำให้เรายกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้ นะคะ อะไรที่มันหนัก มากๆ เราจะรู้สึกว่าเรายกไม่ไหว เพราะว่ามีทั้งแรงโน้มถ่วง มีทั้งน้ำหนัก แรงโน้มถ่วงก็จะดึงสิ่งของที่มีน้ำหนักลงสู่พื้นดินนั่นเองนะคะ อ่ะ สาม ข้อเสียข้อที่สามนะคะ เมื่อทำให้สิ่งของบางชนิดหล่นพื้น ก็จะทำให้เกิดการชำรุดเสียหายนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆ สี่ ทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะรู้สึกว่ามันสวนทางกับแรงโน้มถ่วง เราจะรู้สึกเหนื่อยและก็ทำได้ลำบากมาก เช่น การปีนขึ้น เขานะคะ การปั่นจักรยานขึ้นภูเขา การเดินในที่ลาดชันนั่นเอง เราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อย เพราะเรากระทำต้านกับแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะ และทีนี้เด็กๆรู้ไหมว่า ถ้าเกิดไม่มีแรงโน้มถ่วง โลกเราจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูวิดีโอกันได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
จำความรู้สึกที่น่าผิดหวังตอนยังเป็นเด็ก เมื่อคุณพยายามกระโดดไปในอากาศให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และจากนั้นบางสิ่งก็ดึงคุณกลับมาสู่พื้นได้ไหม อืม สิ่งนั้นคือแม่ของคุณยังไงล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ผมหมายถึงแม่ของทุกคนต่างหาก นั่นคือแรงโน้มถ่วงที่อยู่กับคุณเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และคุณไม่สามารถแหกกฎของมันได้เช่นเดียวกับแม่ของคุณ แต่มันดีแล้วล่ะ ถ้าวันหนึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกหายไป ผลกระทบคงเป็นหายนะอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะกับแม่ของคุณ แต่ก่อนอื่นมาลองคิดกันว่าแรงโน้มถ่วงคืออะไร พูดง่ายๆ มันคือพลังที่ดึงอะตอมเข้าหากัน ยกตัวอย่างเช่น วางลูกเทนนิสสองลูกไว้บนโต๊ะ มันมีแรงดึงดูดระหว่างลูกเทนนิสทั้งสองลูกอยู่แล้ว แต่มันน้อยมากเสียจนคุณไม่สังเกตเห็น อย่างไรก็ตามถ้าคุณใช้ลูกเหล็กลูกใหญ่แทนลูกเทนนิสและใช้เครื่องมือพิเศษ คุณจะสามารถวัดแรงดึงดูดระหว่างเหล็กทั้งสองลูกได้ถึงแม้ว่ามันจะมีปริมาณน้อยมากๆซึ่งเป็นเหตุผลการตรวจจับเป็นเรื่องยาก แต่ลองมาพูดถึงโลกกัน โลกของเรามีอะตอมจำนวนมากอัดแน่นอยู่เป็นเหตุผลว่าทำไมแรงดึงของแรงโน้มถ่วงจึงมีอยู่จริงและเข้าใจได้ พูดอีกอย่างคือแรงโน้มถ่วงขึ้นอยู่กับมวลซึ่งหมายความว่ามันเกี่ยวกับสสารยิ่งมีสสารมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีมวลมากเท่านั้นและยิ่งมวลมีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแรงดึงของแรงโน้มถ่วงวัตถุมากเท่านั้นอืมแล้วมันสำคัญยังไงล่ะ คุณอาจสังเกตว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเราไม่เคยเปลี่ยน ใช่ไหมนั่นเป็นเพราะว่ามวลของโลกคงอยู่เช่นเดิมหากชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของโลกหลุดออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของคุณ แรงโน้มถ่วงก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน แต่น่ายินดีที่โอกาสที่มวลของโลกที่ส่งผลต่อแรงโน้มถ่วงได้นั้นไม่น่าเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่ลองคิดถึงด้านมืดดูสิถ้าเราลืมเรื่องฟิสิกส์ไปให้หมดและจินตนาการว่าวันหนึ่งโลกของเราจะปลดปล่อยรอยแตกแล้วแรงโน้มถ่วงหายไปล่ะ ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการลอยตัวผมหมายถึงคุณเตียงที่คุณนอนนาฬิกาปลุกของคุณและถ้วยชาที่ยังดื่มไม่หมดของคุณก็จะลอยขึ้นไปในอากาศ ตอนแรกคุณอาจจะตกใจและสถานการณ์ทั้งหมดอาจดูตลก เพราะยังไงก็ตามถ้าคุณอยู่ในบ้านคุณจะค่อยๆลอยขึ้นไปจนไปติดกับเพดานแต่ความรู้สึกอัศจรรย์ใจจะอยู่กับคุณได้แค่ไม่นาน อย่างที่คุณรู้ว่าโลกหมุนรอบแกนโลก ที่ความเร็วแค่พันกว่าไมล์ต่อชั่วโมงที่เส้นศูนย์สูตร นั่นคือถ้ากดปิดแรงโน้มถ่วงทุกอย่างที่ไม่ได้ถูกยึดโยงอยู่กับพื้นดินก็จะลอยออกไปยังนอกโลก ผู้คนที่โชคร้ายและอยู่ข้างนอกเมื่อแรงโน้มถ่วงหายไปจะหายไปแค่ในชั่วพริบตา คนที่อยู่ในตึกจะปลอดภัยกว่าแต่ก็ไม่นานนักมันก็จริงที่โครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นควรจะยึดติดแน่นอยู่กับพื้นดินแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันจะยังคงอยู่ถึงแม้ว่าแรงโน้มถ่วงจะหายไปแต่ไม่ช้าก็เร็วพวกมันก็ไม่อาจต้านทานได้เช่นกันและจะเกิดขึ้นกับต้นไม้ด้วยไม่ว่ามันจะใหญ่และหยั่งรากลึกแค่ไหนก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นโลกจะสูญเสียหนึ่งในเพื่อนรักไปดวงจันทร์ยังไงล่ะสิ่งเดียวที่ทำให้ดวงจันทร์ยังอยู่โดยที่ไม่ลอยออกไปและยังคงเป็นดาวบริวารของโลกอยู่คือแรงโน้มถ่วงของโลก แต่การสูญเสียดวงจันทร์ก็ยังไม่ส่งผลกระทบต่อคุณเท่ากับการสูญเสียน้ำและอากาศ ชั้นบรรยากาศและน้ำทั้งหมดบนโลกรวมถึงมหาสมุทรทะเลทะเลสาบและแม่น้ำต่างก็คงอยู่ได้ด้วยแรงโน้มถ่วงนั่นเป็นเหตุผลว่าถ้าหากไม่มีแรงนี้ชั้นบรรยากาศก็จะเริ่มลอยออกสู่อวกาศในทันทีนั่นหมายความว่าในที่สุดเราจะไม่มีอากาศหายใจนี่มันท่าจะดูไม่ดีซะแล้ว น้ำก็จะเริ่มลอยไปเช่นกันพร้อมกับสิ่งมีชีวิตในนั้น ลองนึกภาพฉลามปลาวาฬและปลาที่ห่อหุ้มด้วยฟองน้ำและลอยไปในอวกาศและสีหน้าอันงงงวยของพวกมัน ปลาโลมาคงจะร้องเพลงหนทางยังอีกยาวไกลและขอบคุณปลาทุกตัวแน่ๆ ต่อมาเมื่อสิ่งมีชีวิตบนโลกสูญพันธุ์อย่างสมบูรณ์ เมื่อไม่มีอากาศและน้ำ การขาดแรงโน้มถ่วงในที่สุดก็จะมีผลต่อโลก หากไม่มีพลังหลักจับสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน มันอาจจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยงและลอยไปในอวกาศ น่าเศร้านะ ผมบอกเลย อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ จนคุณอาจไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ยังไงก็ลองเขียนไอเดียของคุณถึงสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไป หากแรงโน้มถ่วงหายไปในสักวันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แต่คุณก็รู้จักเราชีวิตสดใส เราไม่ปล่อยให้มันดีเกินไปหรือแย่เกินไปหรอก ดังนั้นในทางตรงกันข้าม ถ้าแรงโน้มถ่วงแข็งแกร่งขึ้น และไม่เพียงแต่บนโลก แต่ทุกคนทุกแห่งในจักรวาล มันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณไหม แน่นอนอยู่แล้ว แม้ว่าจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ดูสิ วงโคจรของโลกนั้นขึ้นอยู่กับความสมดุลที่ละเอียดอ่อน ซึ่งมีอยู่ระหว่างแรงโน้มถ่วง ที่ดึงมันเข้าหาดวงอาทิตย์ และแรงดันที่เคลื่อนมันออกไปสู่อวกาศ หากแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันจะรบกวนความสมดุลที่มีอยู่อย่างสมบูรณ์ และโลกจะเข้าสู่วงโคจรใหม่ เป็นผลให้โลกของเราเริ่มเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงยิ่งขึ้น ซึ่งในที่สุดก็จะนำไปสู่การขาดอาหารและปัญหาร้ายแรงอื่นๆ ดวงอาทิตย์ยังมีความสมดุลในตัวมันเองด้วย แรงโน้มถ่วงดึงมันเข้าด้วยกัน ในขณะที่แรงกดดันที่มาจากด้านในทำทุกอย่างเพื่อแยกมันออกจากกัน ทีนี้ลองจินตนาการถึงแรงโน้มถ่วงที่แข็งแกร่งขึ้นเพียงเล็กน้อยสิ ความสมดุลจะพังยับเยินโดยสิ้นเชิง ก๊าซไฮโดรเจนจากพื้นผิวของดวงอาทิตย์จะลอยเข้าหาแกนกลางของมัน และกลายเป็นฮีเลียม กระบวนการระเบิดนี้จะปลดปล่อยพลังงานปริมาณมหาศาล อีกด้านหนึ่งถ้ามองโลกในแง่ดีสุดๆ พลังงานนี้จะไปไม่ถึงพื้นผิวของดวงอาทิตย์ และคุณคงจะไม่สังเกตเห็นอะไรจากโลกเลย ยิ่งไปกว่านั้น คุณอาจไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญยิ่งกว่านี้ เพราะมันจะเกิดขึ้นใต้พื้นผิวโลกของเรา คือว่าแกนกลางของโลกจะต้องทนต่อภาระอันหนักหน่วงตลอดเวลา และภาระนี้คือน้ำหนักของโลกทั้งใบ ซึ่งเท่ากับปริมาณ หกพันห้าร้อย ล้านล้านล้านตัน ถ้าคุณกำลังนับอยู่นั่นคือเลขศูนย์ ยี่สิบเอ็ดตัว แล้วจากไหนก็ไม่รู้ บูม หนักขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แกนกลางเก่าที่น่าสงสาร ซึ่งไม่สามารถรองรับการเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันของแกนโลกจะยุบตัว และโลกก็จะถึงกาลอวสาน บ๊ายบาย ในทางกลับกัน โลกอาจหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ที่น่ากลัวได้ ตามการประมาณการบางอย่าง พื้นผิวอาจลดลง สิบสองถึงยี่สิบ กิโลเมตร แต่ก็ยังไม่อาจช่วยสิ่งมีชีวิตบนโลกได้ อย่างไรก็ตามการล่มสลายครั้งใหญ่ที่จะเกิดคือเปลือกโลกจะปริแตก เป็นผลให้ความร้อนที่มาจากแกนกลางของโลก ซึ่งสูงถึง ห้าพันหกร้อย องศาเซลเซียส จะเผาไหม้ทุกสิ่งบนพื้นผิว ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดพื้นผิวทั้งหมดของโลกจะหายไปในที่สุด บ๊ายบายอีกรอบ ว้าว ถ้าเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่ากลัวเช่นนี้ โอ้โห จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเพิ่มขึ้นเท่าตัว คำเดียว เละ ใช่ ทุกอย่างบนโลกจะหนักขึ้นเป็นเท่าตัวของน้ำหนักเดิม มันคงจะหนักมากเกินไป ต่อให้เป็นต้นไม้ที่สูงและแข็งแรงก็ตาม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นส่วนใหญ่ และสะพานที่จะพังทลายลง รวมทั้งอาคารขนาดใหญ่ เช่นตึกระฟ้า บ้านขนาดเล็กอาจยังคงอยู่ได้สักพักหนึ่ง แต่ก็จำเป็นต้องได้รับการเสริมกำลังเพิ่ม อะไรก็ตามในอากาศไม่ว่าจะเป็นนกหรือเครื่องบิน จะตกลงพื้นในทันที การบินจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป การทดลองในเครื่องหมุนเวียงแสดงให้เห็นว่าผู้คนสามารถทนต่อแรงโน้มถ่วงของโลกได้ สอง เท่า เป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมง โดยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สำหรับผลกระทบระยะยาวของแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นนั้น ถึงขั้นวิกฤต ร่างกายของคุณจะมีความตึงเครียดอย่างมาก โดยเริ่มจากโครงกระดูกและข้อต่อของคุณที่ไม่สามารถรองรับน้ำหนักใหม่ของคุณได้ ไปจนถึงกล้ามเนื้อที่ติดขัด แม้กับการเคลื่อนไหวเบาๆ นอกจากนี้แรงโน้มถ่วงที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะเป็นภาระกับหัวใจของคุณ เพราะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเพื่อให้คุณมีชีวิตต่อไป ด้วยแรงโน้มถ่วงที่มากขึ้น จำนวนของแร่ธาตุที่ไม่เสถียรใต้พื้นผิวโลกจะเพิ่มขึ้น และมันจะนำไปสู่การระเบิดของภูเขาไฟจำนวนมาก และความร้อนที่มากเกินไป ที่ทำให้แม้แต่ภูเขาไฟที่ดับมานานหลายพันปี ระเบิดอีกครั้งและเริ่มเปลี่ยนแปลงพื้นผิวของโลก แต่อีกครั้งนะ คุณคงไม่จำเป็นต้องอยู่กับความท้าทายเหล่านี้นานเกินไป หากแรงโน้มถ่วงของโลกแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าตัว โลกจะถูกดูดเข้าไปในดวงอาทิตย์อย่างควบคุมไม่ได้ ว่าไงไม่สนุกเหรอ ใช่ พอกับด้านมืดสักที เฮ้ หากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่า ถ้าเกิดว่าโลกของเราไม่มีแรงโน้มถ่วงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับวันนี้มีเนื้อหานะคะใจความสำคัญเท่านี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเจอกันในซูมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ